นางเอกดังร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่เกาะบาหลี ใหม่ดาวิกาเผยภาพเข้าร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ของชาวบาหลี งดงามท่ามกลางธรรมชาติ และอากาศริมชายหาด เดินทางไปทำงานที่บาหลีประเทศอินโดนีเซีย และได้พักผ่อนไปในตัวด้วยสำหรับนางเอกสาวใหม่ดาวิกา และการไปพักผ่อนครั้งนี้ของเธอนอกจากจะได้ชิลๆกับการเดินริมชายหาดแล้ว เธอยังได้เข้าร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ของชาวบาหลีอีกด้วย จากคลิปที่ใหม่ดาวิกาได้อัพลงอินสตาแกรมนั้น เธอใส่ชุดขาวและนุ่งผ้าแบบฉบับชาวบาหลี นั่งอยู่ริมชายหาดและกำลังทำสมาธิด้วยการนั่งพนมมืออย่างตั้งใจ โดยมีคนนำทำพิธี ต้องบอกว่าเป็นพิธีที่งดงามและมีมนต์ขลังมากๆ โดยเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า Purify Ceremony พิธีชำระล้าง หลายคนเห็นแล้ว โดยเฉพาะแฟนคลับชาวบาหลี ต่างเข้ามาคอมเมนต์ยินดีต้อนรับกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว แฟนๆ สามารถชมภาพสวยๆ ของสาวใหม่ดาวิกา ได้ทางอินสตาแกรมของเธอได้เลยค่ะ